กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็มาพบกับ johnny x แล้วผม เงียบ วันนี้นะผมหมูก็มาเล่นตัวเดิมนะกับเกมที่มีชื่อ ว่า
Always by my side.
League of Legends ดูกองดูฟังเสียงกอง วันนี้ก็มาพบกับ johnny x นะครับโย ใครฟังแล้วอย่าลืมเชิญกดไลค์กด subscribe โย ตึงโต๊ะตึงไปตึงโต๊ะ พอ เฮ้ยแล้วมากับบูคองนี่ว่ามีบูคองมาด้วยแพนด้า มีบูคองมาด้วยนะนี่บูคองกดไลค์ผมไม่ไง เหมือนบูคองก็รู้ว่าผมว่า เขาได้เล่นกับเทพแล้วนะเขาต้องกดไลค์ให้ผม โอเคทุกคนเราเข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนลองมาดูกันว่าผมจะเล่นเก่งแค่ไหนไป
Follow the wind,
อ้าวลืมออกของไปออกของก่อน
watch your back.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาแย่งกลางผมมา ไปเลยไปไกลเลยไปเลยไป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 ผมกลางเอง ผมมากลาง
Me?
บุคคองไงอือหือบุคคองบุคคองวิ่งหนี
Justice. That's a pretty word. Don't start what I'll finish.
แล้วยังไงเนี่ยคือยังไงเนี่ย คือเขามาแย่งผมฟาร์มนะเนี่ยเฮ้ยกลางผมเอง บีบไปเรื่อยๆเราต้องบีบไปเรื่อยๆบีบไปเรื่อยๆ บีบไปเรื่อยๆ
I'll give you the easy way out.
ปึ๊บ ผมจะบีบบุคคองไปเรื่อยๆนะอุ้ย ผิดท่าอุ้ยผิดสูตรอุ้ย
I will not die dishonored.
ยังไงนะบูคองยังไงครับ เห็นได้ ผมเห็นว่าตัวใหม่ตัวใหม่มาบูคองตัวใหม่มายังไงเฮ้ยผมจะตายอยู่ดีๆก็จะตายได้ไงอะเฮ้ย ไม่อยากเชื่อตัวเองไงเป็นไงอะเฮ้ยไม่ตาย
Justice. I alone decide my fate.
ผมว่ามันเก่งขึ้นนะ มันเริ่มเก่งขึ้นนะ ทำไมไม่รู้ทำไมเก่งขึ้นก็ไม่รู้นะ
Road home.
แต่อย่าลืมไปว่าบูคองฝั่งผมบูคองฝั่งผมก็มี ฝั่งผมก็มีบูคองฝั่งผมก็มีบูคองมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยแต่เรากลับก่อนดีกว่า ยังไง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 ไม่รู้ยังไงยังไงไม่รู้แต่ยังไงยังไงนะบูคองยังไงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้บูคองไม่ ปุ๊บ โอ้โห
Ally slain. First
เฮ้ยเฮ้ยผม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 ก็จะตายเฮ้ย เอาดิ ได้ปะได้ปะได้ <laughs> มือขาดได้ไปแล้ว อ้าวบอกเลยว่าบูคองก็อยากมาเจอกับพี่อะ ไหนเห็นข่าวว่าบูคองมาใหม่แล้วแบบโชว์ห้าวโชว์ เก่ง
Turret is under attack.
League of Legends บูคองมาใหม่ได้แค่นี้เลยเหรอ ไปต่อก่อนเฮ้ย
Step ahead of
มันเอาผมแน่มันเอาผมแน่ผมใส่มันมันใส่ผม อุ้ย
The dragon has spawned. On my way.
ผมกลับก่อนดีกว่า
Guiltless.
เราต้องเล่นแบบระมัดระวังนะ บูคองมันวาบได้ด้วยไง
I will not die.
บูคองมันวาบได้ด้วยไงยังไงยังไงเฮ้ยเอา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 มันเอามันเฮ้ยระวังตัวเองด้วยระวังตัวเอง <laughs> วิ่งไปไม่ระวังตัวเองเลย โอเคเอาเลือดก่อน
One step ahead of the past.
ศึกผมไว้บุคองมันกับผม เท่านั้นพอ เท่านั้นคือจบ อืม
Under attack.
อืมฝากตัวรับใช้เธออ้าวทำไมผมจะตายเฮ้ย
Rampage.
ไม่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 
Slain. Enemy
บูคองขอประกาศศึกตอนนี้เลย เธอเจอเราแน่
I will not forget who I am.
Group.
จัดการมันลูกพี่
Middle turret is under attack.
ไม่น่าจะรอดดูสเต็ปนี้ ได้เปล่าโอ้โหไปถึงที่สุด
Bottom turret is under attack.
I will not die dishonored.
อ้าวหายไปไหนหมดเลย <laughs> คลิปหายไปไหนหมดเลย ตีก่อนตีก่อน ดี มาดิ เนี่ยมาดิมา
I will follow this path until the end.
ดิ
Retreat. Group. Bottom turret is under attack.
ไปไว้คนตอนนี้เรากำลังจะเดินขบวนกันนะ เดินขบวนเดินขบวน
The Rift Herald has spawned.
เดินขบวนตายห่าไปแล้ว
And lighter.
ขบวนนี้ต้องมาเอาวันนี้ด้วยมาเอาวันนี้ ดี
Rift Herald.
วันนี้มาด้วยกันมา ไปเอาไปเอาไป เอา เหมือนมันจะให้ผมสู้คนเดียวเหรอเฮ้ยเฮ้ย
Slain. Shut down.
เอาบูคองหลงไปอย่างงี้บูคองหลงไปอย่างงี้ <laughs> บอกแล้วบูคองขอประกาศศึก เราขอประกาศศึกกับเธอ
Slain.
เพียงเธอเท่านั้น
Your team has slain the Rift Herald. Middle turret is under attack.
Justice. That's a pretty word.
Middle turret is under attack.
ปั๊บปั๊บ เฮ้ยมันวาร์ปมันวาร์ป ได้เปล่าได้เปล่าเพื่อน
I will not die dishonored. One step ahead of the past.
ไอ้แล้วใครปลุกมันมาวะเนี่ย ทำไมให้มันมาเล่นกลางเลยวะ ปรับดูไปครึ่งนึง
I will not forget who I am.
คือว่าตอนนี้ผมว่าต้อง เจาะกลางอย่างเดียวอะตอนเนี้ย
Turret is under attack. Engage.
Justice. That's
ผมเกิดมาเพราะเกมนี้นะทุกคนผมเกิดมาเพราะเกมนี้ League of Legends ผมเกิดมาเพราะเกมนี้เฮ้ยได้ดิ
Enemy slain. Double kill. Enemy slain. Double kill.
I will not forget who I am.
โอ้โห
Rampage.
ได้
Turret destroyed.
เกิดมาเพราะเกมนี้ League of Legends
Team has slain the dragon. Enemy turret destroyed.
มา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 ใครมาใครจะมาสู้กับผม กลับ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 ไอ้เยี่ยม
Killing spree.
เกือบตายแล้ว วิ่งไปแบบไม่รู้ภาษีภาษาไง
Ally slain.
I will not forget who I am. Don't start what
ไม่สนใจแล้วผมว่าไม่กลับไม่กลับไหนทั้งนั้นแหละ ปั๊บอันติอันติมายังไงอันติมาโอ้โหมันโดนลัด
Retreat. Retreat.
กลับทำไม
Danger.
Sleep is for the guiltless.
เพื่อนผมบอกกลับนะถ้าไม่งั้นนะจบเกมไปแล้วน่ะ แต่เล่น League of Legends เราก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ เพราะว่าเราอาจจะแพ้ได้นะผม
Follow this path until the end.
เกมนี้เล่นยากอยู่ ใจเย็น ใจเย็น เจื้อเขาให้จิ้มหนึ่งว่าเป็นหนึ่งจิ้มเป็นเฮียง
Just looking for a road.
เอายังไงงัดขึ้น งัดขึ้นแต่มันเหมือนจะไม่ขึ้นให้ผมแล้วก็ยังไงครับ ตอนนี้ เรายังไงเนี่ยเอาโหไปก็ ยังไงอีกจิ้มมา
I will not.
ตอนนี้กำลังนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่อยู่ นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ ยังไงครับผมได้เปล่าได้ดิ
You have
แล้วก็จบป้อม
enemy ally slain.
บอกแล้วบูคองอย่ามาเล่นกับผม bye bye ครับผม bye bye จบกันได้เลย โอเค วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมนะครับผม bye bye ครับ ทุกคน